อ๋อนี่หมูอะไรหมูอะไร นางสาวลังสีมา ช้าๆนะครับ ช้าๆเรื่อยๆครับ ระวังอันตรายด้วยนะครับช่วยๆยกกันนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆผ่านไปนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับมีบัตรคิวมีสิทธิ์กันทุกคนนะครับครบสิ่งของนะครับครบถ้วนนะครับทุกครัวเรือนนะครับจะได้รับสิ่งของเท่าๆกันนะครับทุกครัวเรือนนะครับ
หกชุดหกชุด
วันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะครับ ขอบคุณอำเภอน้ำปาดขอบคุณเจ้าของพื้นที่อบต.น้ำใคร้นะครับ ขอบคุณท่านปภจังหวัดนะครับ
หกชุดหกชุด หกแล้วนับอย่าเกินอย่าเกินนะหก
ขอบคุณทุกส่วนนะครับพี่น้องทหารที่ช่วยๆกันเคลียร์พื้นที่
สอง สี่หก
ร่วมกันในวันนี้ร่วมอนุโมทนาบุญ
ของหนูเบรกลูกของหนูเบรก
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ
เกินเกินเกินหนึ่งอันนี้เกิน
ไม้คนละมือช่วยๆกันนะครับ วันนี้ส่งกำลังใจจากประธานที่ผ่านในพื้นที่กันอยู่
หกหกชุด
ขอบคุณนะครับ
คันนี้หกชุด
ที่มาร่วมร่วมใจ
มาพี่มามามาผมแดงมาเลย
ร่วมมือ
สามอีก สี่สามอีก
แสดงชอบเลย ใจจับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆครัวเรือนนะครับ
ไป ครบแล้วเดินหน้าเลยครับ
เดินหน้านี้หนึ่ง โอเค
ขอบคุณนะคะขอจับมือหน่อยค่ะ
เสียบเลยเสียบเลยเลย
ขอจับมือหน่อยค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ไปดึง
ครบ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปมาข้างนอกนะแม่นะ โชคดีนะแม่นะโชคดีนะครับให้มีความสุขนะครับ คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้นะ จากนี้ไปขอให้มีแต่ความโชคดี
โอเคมา
เตรียมหนึ่งเตรียมหนึ่ง เตรียมหนึ่งชุดครับ
ที่นอนที่นอนหนึ่งที่นอนหนึ่งหนึ่ง
ที่นอนหนึ่งครับ เตรียมสามหมวกไม่มีอ่ะต้น ไม่ใส่หมวก เจ็ดครับเจ็ดครับเจ็ดครับสิบสี่ใบสิบสี่ใบ สองใบลูกสองใบ
ดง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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สารพระราชปณิธาน ในการทำความดีเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา ท่านประธาน ดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรือง และประธานมูลที่ร่วมกตัญญู
เดินหน้าเลยค่ะซาเล้งเดินหน้าเลยค่ะ
ไม่ได้ ได้เหรอ ได้ได้เดี๋ยวมาได้ได้ได้มา นี่คือความปรารถนาล้วนๆที่เราจะมอบให้ มาจากล้นหลามนะครับ มายังไงคนเนี่ย ต้องได้อย่างนั้น